นโมพุทธสสมมาอะุนโมพุทธายะวิระพโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระคาสีวิระคาสาริอิทธิโยพุทธตาเอหิมะมะเอหิมะมะเอหิมะนี่มาราภะราภะมหคัปเจ้านโมพุทธสัะมะอะุนโมพุทธายะวิระพโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระคาสีวิระคาสา ระิทธิย and ยโยพุทธตเอหิมะมะเอหิมะมะเอหิมะนี่มาราภะราภะมหาคาบเจ้านโมพุทธสัมมาอะุนโมพุทธายะวิระพะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระคาสีวิระคาสาระิทธิโยพุทธตเอหิมะมะเอหิมะมะเอหิมะนี่มาราภะราภะมหาคาบเจ้านโมพุทธสมมอะุ นโมพุทธายะวิระโยวิรโคนายังวิรหิงสาวิรคาสีวิรคาสาวิอิทธิโยพุทธตาเอหิมะมะเอหิมะมะเอหิมณีมาราภะราภะมหคัปเจ้านโมพุทธสมะอุนโมพุทธายะวิรพโยวิรโคนายังวิรหิงสาวิรคาสีวิรคาสาวิอิทธิโยพุทธตาเอหิมะมะ เอหิมะมะเอหิมะนี่มาราภะราภะมหคัปเจ้านโมพุทธสมะอุนโมพุทธายะวิระพะโยวระโคนายังววระหิงสาววระทาสีวิระทาสาเวระอิทธิโยพุทธตาเอหิมะมะเอหิมะมะเอหิมะนี่มาราภะราภะมหคัปเจ้านโมพุทธสมะอุนโมพุทธายะวิระพะโย วรโคนายังเวรหิงสาวรคาสีวรคาสาเวรอิทธิโยพุทธตาเอหิมะมะเอหิมะมะเอหิมะนี่มาราภะราภะมหาคาบเจ้านโมพุทธัสสะมะอะอุนโมพุทธายะวรพระโยเวรโคนายังเวรหิงสาวรคาสีวรคาสาเวรอิทธิโยพุทธตาเอหิมะมะเอหิมะมะ เอหิมณีมา,มาราภะราภะมหาคาบเจ้านมโมพุทธสมะอุนมโมพุทธายะวิระทะโยววระโคนายังววระหิงสาววระคาสีวิระคา,า,าสาเวระอิทิโยพุทธะเอหิมะมะเอหิมะมะเอหิมณีมาราภะราภะมหาคาบเจ้า